โย่สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง porr story channel และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นสเก็ตบอร์ด สาม ชั้นนะครับ และ
โอ้มันเป็นยังไงครับสเก็ตบอร์ดสามชั้น
อ๋อ สเก็ตบอร์ด สามชั้นคือ
ไหนไหนสาธิตดูหน่อย ดูดิไหนทำไงสเก็ตบอร์ดสามชั้น
สาธิตนะครับ คือทำอย่างนี้ เอาสเก็ตบอร์ดมาต่อต่อต่อกันนะครับ
แล้วมันจะเล่นได้อะนะ
ได้ครับได้ และนี่เป็นชั้นแรกนะครับทุกคน โอ้ยเต็มเลย
ไหนโชว์สักหนึ่งท่าโชว์สักหนึ่งท่า
ได้ครับ
โอ้ท่าอะไรเนี่ยยกล้อ ไหนโชว์สักหนึ่งท่า โอ้ ขึ้นไหม
ขึ้นนิดนึงค่ะ และนี่คือชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไถดูว่ามันไถได้ไหมนะครับ
มันจะเล่นได้เหรอ ฮะ
เล่นได้ครับ แน่นอนเล่นได้
ไหนไหนลองเอาเอา เอาเอาเอา เอา
ขึ้นอีกข้าง
ไหนอะเล่นได้อะโอ้ แรงแรงแรงเลยเอ้ย โอ้ย เอาเอาเอา
และอันนี้นะครับจะเป็นชั้นที่สามนะครับ ทุกคนลุ้นตามผมไปด้วยนะครับ ว่าผมจะล้มไหม อ่าเริ่มยากกว่าชั้นสองแล้วได้โชว์ถังขยะครับ
เอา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 ช้าช้าก่อนช้าก่อนเอา
โอ้ เบาๆก่อน
คิดว่าจะได้ไหม
ได้แน่นอนครับ
ไม่ได้ไง จะรอดไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแรงเกินไปเปล่า เฮ้ยชนกำแพง
เกือบ
ตายตาย รถมา รถมารถ เฮ้ยลองเอา สามอันแล้วลงเนินว่าทำได้ปะ
เดี๋ยวนะหัวฟาด
เฮ้ย
หรือว่าบ้านเขานะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาขึ้นจบ
And his name is John C.
แล้วสรุปทำได้ไหม <laughs> เอาต้องเอาให้ได้เอาให้ได้ สามชั้น มาเร็ว
ถ้าเริ่มถ่ายก็ไม่รอดแล้ว
เอาไปไปไปโอ้ ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้ ว ได้แล้ว
โอ้โห
ลงนะเดี๋ยวลงนะ
เป็นไง
กว่าจะ
สุดยอดโอ้โห เหนื่อย
ดูเหงื่อผมเลยครับ
กี่เทคเนี่ย
เป็นสิ
เป็นสิบ
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผม porr story channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย